ใครจะไปชะอำแล้วไปทางเส้นหาดเจ้าปึกเตียนนะคะ แนะนำเลยค่ะ อันนี้เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ แถวหาดเจ้าสำราญนะคะ ตรงแถวหาดม้าน้ำค่ะ หาดเนี้ยสงบนะคะ แล้วก็ เป็นธรรมชาติดีค่ะ อันนี้คือทางไปร้าน ม้าน้ำค่ะ ร้านเขาจะชื่อเหมือนกับหาดเลยนะคะ หาดม้าน้ำค่ะ อันนี้เป็นทางที่จะไปค่ะ เราสามารถจอดรถตรงด้านตรงสุดชายหาดได้เลยนะคะ แล้วก็ลงไปเดินชมทะเลสวยงามได้เลยนะคะ แนะนำนะคะ ถ้ามาก็เป็นช่วงเย็นๆนะคะ อากาศจะดีมากค่ะ สามารถลงไปเดินรับลมทะเลได้แล้วก็ไม่ร้อนนะคะ อันนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ม้าน้ำค่ะ คาเฟ่ชื่อม้าน้ำนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่อยู่ติดชายทะเลเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นหาดม้าน้ำตรงนี้ โอ้วิวเขาสวยดีเหมือน อันนี้เราเข้ามาภายใน ที่คาเฟ่ที่เป็นที่นั่งติดห้องแอร์นะคะ เขาก็มีขนมเมนูขนมเยอะเหมือนกันนะคะ กาแฟก็รสชาติหอมดีเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะเราให้เลือกดูค่ะ ส่วนที่นั่งนะคะก็มีทั้ง ภายในที่เป็นห้องแอร์ค่ะ แล้วก็จะเป็นที่นั่งที่เป็นด้านนอกที่รับลมธรรมชาติติดกับชายทะเลนะคะ อันนี้เป็นโซนที่สามารถเดินออกไปชมได้ค่ะ อันนี้เป็นที่นั่งด้านนอกค่ะ ที่ว่าเป็นที่นั่งติดชายทะเลนะคะ ลมเย็นโชยสบายเลยค่ะ ช่วงเย็นๆนะนะคะ อันนี้ก็สามารถเดินไปตรงด้านนู้นได้นะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำเขานะคะ แปลกดีค่ะ เราว่าคาเฟ่นี้เขาธรรมชาติดีนะ แล้วก็คืออยู่ติดชายทะเลเลย แล้วก็ชายทะเลก็ส่วนตัวดีอะค่ะ อันนี้เราพาเดินมาภายบริเวณข้างในร้านเขานะคะ ก็ตกแต่งเป็นแบบสวนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่นั่งด้านในนะคะ ที่เขาจัดเป็นสวนนะคะ สามารถเข้าไปนั่งรับลมได้ค่ะอ้อนว่าที่นั่งก็น่านั่ง ตรงนู้นก็เป็นวิวม้าน้ำอะค่ะ ที่อยู่ตรงชายหาดนะคะ สามารถไปถ่ายรูปได้ค่ะ